ก็สวัสดีเพื่อนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็มีสกุชชี่เข้ามาใหม่นะคะ แล้วก็มีเครื่องเขียนด้วยนะคะวันนี้ ก็เดี๋ยวเราไปดูช่องทางการติดต่อกันนะคะ ไอ ดี ไลน์ นะคะ แอท สี่ศูนย์สอง คิว เอ ดับเบิลยู ซี เอ็น นะคะ แล้วก็สำหรับค่าส่งนะคะ เริ่มต้น สามสิบ ห้าสิบ นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ฝาก ไอ จี กันด้วยนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูเครื่องเขียนกันก่อนนะ ตัวแรกนะคะ จะเป็นสติกเกอร์แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ได้สองแผ่นนะคะ สองลายนะ เป็นสติกเกอร์ die cut นะคะ ราคา สิบห้า บาทเนาะ แล้วก็ต่อมานะคะ เป็นอันนี้นะ อันนี้เป็นสติกเกอร์ลายการ์ตูนเหมือนกันเลย อันนี้ก็น่ารักมากๆเลยนะคะ นี่ die cut มาแล้วเนาะ นี่นะคะ ราคา สิบ บาท ต่อมานะคะ ก็จะเป็นแบบว่า die cut มาเป็นชิ้นๆเลยนะ จะบอกว่าแบบนี้น่ารักมากๆนะคะ มาดูที่สีแรกนะคะ เป็นสีเขียวเนาะ ก็จะได้ไปได้ไป ยี่สิบ ลายนะคะ ได้ลายละสองชิ้นนะคะ ราคา ยี่สิบห้า บาทนะคะ มาดูสีเหลืองนะคะ มีลายตามนี้เลยนะคะ ได้ ยี่สิบ ลายเหมือนกัน ลายละสองชิ้น สีแดงนะคะ นี่เลยประมาณนี้นะคะ ราคา ยี่สิบห้า บาทเนาะ อันนี้นะคะ จะเป็นสติกเกอร์ลายหมีแบบนี้เลยนี่นะคะ เป็นหมีกับเค้กนะ ตัวนี้ก็น่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็น้องสามารถกันน้ำได้ด้วยนะคะ ได้ไป สี่สิบ ชิ้นเหมือนกัน ยี่สิบ ลายเนาะ ตัวนี้ ยี่สิบห้า บาทค่ะ ต่อมานะคะ จะเป็นเทปนะ มาดูแบบแรกนะคะ เป็นเนื้อวาชินะ ลายแรกเป็นลายหมีนะคะ สนใจลายไหนแคปมาได้เลย มีเป็นสีม่วงนะคะ แล้วก็เป็นลายขนมเนาะ ลายกระต่ายนะคะ นี่เป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็มีเป็นลายเชอรี่นะคะ ตัวนี้มวนละสิบบาทเท่านั้นนะคะ ต่อมานะคะ จะเป็นตัวนี้เลย อันนี้จะเป็นเนื้อวาชินะ ตัวนี้ลายมินิมอลมากๆนะคะ นี่ลายน่ารักมาก ข้างหลังมันจะบุบหน่อยนะ คือมันบุบแค่สติกเกอร์นะคะ ไม่ได้ส่งผลอะไรต่อเทปนะคะ ตัวนี้ สิบสอง บาทค่ะ ต่อมานะคะ จะมาดูสกุชชี่กันบ้างเนาะ ตัวแรกจะเป็นพวกราคาชิ้นละห้าบาทนะคะ แบบแรกเป็นคัพเค้กอันนี้เลย แล้วก็มีเป็นครัวซองนะคะ นี่นะ ราคาชิ้นละห้าบาทนะคะ ต่อมานะคะ จะเป็นขนมปัง ตัวนี้เจ็ดบาทนะคะ ก็จะมีตำหนิเป็นรอยดำๆแบบนี้หน่อยเนาะ นี่นะคะ แล้วก็น้องมีลายเส้นด้วย นี่ เป็นลายเส้นจางๆนะคะ นุ่มสโลค่ะเจ็ดบาทนะ ต่อมานะคะ จะเป็นของปล่อยกันบ้างนะคะ ก็จะมีเป็นตัวนี้ อันนี้มีแท็กมี ball chain ให้นะคะ นี่เป็นของครีมมี่นะ เนื้อดีนะคะ แล้วก็น้องจะมีตำหนิตรงนี้เลย นี่นะคะ เป็นรอยแคกราคา สิบห้า บาทเนาะ ต่อมาเป็นตัวนี้นะคะ เป็นของแบรนด์นี้เลย ตำหนิเป็นรอยแคกนะ แล้วก็ตรงไส้นะคะ ตรงไส้ก็เป็นรอยแคกเหมือนกันเลย แล้วก็จะเป็นดำๆนะคะ นุ่มสโลนะ ตัวนี้ก็สิบห้าบาทนะคะ มีแท็กมี ball chain ต่อมาเป็นของบูบูนะคะ ตัวนี้ก็มีของครบเหมือนกันเนาะ ตำหนิเป็นตรงสติกเกอร์นะคะ แล้วก็ตรงไส้มีรอย มีรอยแตกนิดหน่อยนะ ไม่เยอะนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ตำหนิน้อยมาก ราคาสิบห้าบาทค่ะ ต่อมาเป็นแบบมือหนึ่งนะคะ ก็จะมีเป็นของ Popular นะคะนี่ มีสองสีนะ ตัวนี้ราคาชิ้นละยี่สิบห้าบาทนะคะ ก็พวกสกุชชี่ก็คืออาจจะมีฝุ่นเกาะอยู่บ้างนะคะ ขอคนไม่ซีไว้ก่อนนะ แล้วก็ต่อมาเป็นของคิมี่นะคะ ตัวนี้เหลือแต่สีม่วงแล้วนะ นี่เลย น่ารักมากๆนะคะ ราคายี่สิบห้าบาทค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นผลไม้ครึ่งลูกแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้มีลายเส้นด้วยนะ นี่จะเป็นลายเส้นของเขานะคะ เนื้อดีด้วยอันนี้นะคะ ราคาสิบห้าบาทนะตัวนี้ เนื้อดีมากๆเลยนะคะ ต่อมานะเป็นอิคิรุนะคะ เป็นหมีสีชมพูแบบนี้เลย เนื้อประมาณนี้นะคะ ตัวนี้ราคายี่สิบห้าบาทเนาะ แล้วก็ต่อมานะคะ มาดูที่ของปล่อยกันบ้างนะคะ จะสลับกันไปเรื่อยๆนะ เป็นกระดูกนะคะ ตัวนี้คือไม่มีแพ็กเกจนะคะ พิมเพิ่งทำแพ็กเกจน้องหายนะ นี่ตำหนิเป็นรอยแคกแบบนี้เลย เนื้อดีมากๆนะคะนี่ ราคาสิบห้าบาทค่ะ ต่อมาจะเป็นแมวนะคะ นี่เป็นแมวแบบนี้เลย เป็นของแบรนด์วูนะคะ ตัวนี้มีแค่สองตัวนะ แล้วก็มีแพ็กเกจให้นะคะ เนื้อดีมาก ตัวนี้ขายเป็นคู่นะคะ คู่ละห้าสิบบาทนะคะ มีแพ็กเกจให้เนาะ นี่ดูตำหนิคร่าวๆนะคะ ตำหนิประมาณนี้เลย แล้วก็เป็นรอยดำๆนี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ เนื้อดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้แนะนำนะ คู่ละห้าสิบบาทเนาะ แล้วก็ต่อมานะคะ จะเป็นน้องไดโนเสาร์ตัวนี้เลย นี่ตัวนี้จะบอกว่าน้องน่ารักมากๆเลยนะคะ นี่ เป็นไดโนเสาร์สีฟ้านะคะ ตำหนิเป็นรอยแครกนะคะ แล้วก็ตรงนี้ เนี่ยคือสีมันจะลอกๆนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ด้านหลังนะ ส่วนใหญ่จะเป็นสีลอกนะ แล้วก็เนื้อดีมากนะคะ ตัวนี้ นี่ ตัวนี้ราคาสิบห้าบาทนะคะ เป็นของได้แท้เนาะ นี่นะคะ เนื้อดีมากนะ ตัวนี้แนะนำเลย ต่อมาจะเป็นบันนะคะ เป็นของแบรนด์ Wow Sugar Bunny นะคะ นี่ เหลือแต่สีชมพูแล้วนะตัวนี้ นี่เนื้อดีมากๆนะคะ เนื้อเขาสโลว์มากๆเลยนะ แล้วก็ตัวนี้จะมีตำหนิแค่ตรงนี้เลยนะคะ ตำหนิน้อยมากๆเนาะ นี่เนื้อดีมาก ตัวนี้นะคะ ราคายี่สิบบาทเนาะ ตัวนี้ไม่มีแพ็กเกจนะ แล้วต่อมานะคะ จะเป็นไอติมหมีแบบนี้เลย ตัวนี้มีเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ นี่ น้องก็จะประมาณนี้นะคะ เนื้อดีนะคะนี่เป็นของแบรนด์ I Love Squishy นะ ตัวนี้ชิ้นละยี่สิบห้าบาทค่ะ ต่อมาเป็นกล้วยนะคะ เป็นของซานคินะคะ อันนี้จะเป็นแพ็กเกจเนาะ แพ็กเกจมันปิดไม่ได้แล้วนะคะนี่ เนื้อดีมากๆเลยนี่ นะประมาณนี้เลยนะคะ ตำหนิเป็นตรงนี้เลยนี่ ตำหนิน้อยเหมือนกันเลย ตัวนี้ก็สิบห้าบาทนะคะ แล้วก็กล้วยนะคะ มีเป็นมือหนึ่งด้วยนะคะ นี่เป็นแบบมือหนึ่งนะคะ ประมาณนี้เลย มือหนึ่งนะคะ ราคาสิบห้าบาทเนาะ อันนี้นะคะห้าบาทนะคะ เป็นโดนัท เมื่อกี้ลืมเอาให้ดูเนาะ เนื้อดีเหมือนกันนะคะห้าบาท ต่อมานะคะจะเป็นทิชชู่นะคะนี่ แพ็กเกจจะประมาณนี้นะคะ คือกาวไม่ค่อยแน่นแล้วนะคะนี่ แล้วก็จะยับๆหน่อย น้องมีตำหนิเป็นรอยกดทับตรงนี้นิดนึงนะคะ เนื้อนุ่มสโลนะ ตัวนี้ราคายี่สิบห้าบาท ต่อมานะคะจะเป็นโดนัทไอบูมนะคะนี่ แพ็กเกจมันจะเปิดตรงนี้หน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็บางจุดสีก็จะซีดๆหน่อยหนึ่งนะคะ ตัวนี้เนื้อดีนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมด้วยนะนี่ ตัวนี้นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อมานะคะก็จะเป็นเค้กของอีลิกนะคะ ตัวนี้มีมาสองสีนะคะ เป็นสีฟ้ากับสีช็อกโกแลตนะคะ สีช็อกโกแลตตำหนิน้องเขาจะมากกว่านะคะ ตำหนิเป็นรอยแคกๆแบบนี้เลยนะคะ ให้ดูคร่าวๆนะ สีฟ้าก็จะมีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะน้อยกว่า ก็สีนี้นะคะ ราคาหนึ่งร้อยบาท สีฟ้าหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเนาะ ต่อมานะคะนี่จะเป็นครีมพับนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นกาชาปองนะคะ น้องเขาก็จะมีไข่นะคะ แล้วก็มีเป็นใบปลิวมาให้นะ นี่ ตัวนี้น่ารักมากๆนะคะ จะมีตำหนิเป็น เอ่อ ตรงนี้นิดนึงนะคะ อันนี้มาจากโรงงานนะ แล้วก็สีเลอะๆนะคะแบบนี้ แล้วก็จะมีเป็นรอยแคกนะคะ นี่เลยนะคะ ประมาณนี้ นุ่มสโลนะ ตัวนี้ยี่สิบบาทนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นคัพเค้กแบบนี้เลย ตัวนี้เป็นของแบรนด์โนโนสกุชี่นะคะ นี่เป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะน้องเขาก็จะมีตำหนิเป็นรอยแคกนะคะ นี่เลยตำหนิประมาณนี้เนาะ นุ่มสโลนะคะ นี่ เนื้อดีมากนะตัวนี้ ราคายี่สิบบาทนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจสินค้าตัวไหนนะคะ ก็สามารถทักมาได้ที่ไลน์ตามนี้เลยนะคะ เอส สี่ ศูนย์ สอง คิว เอ ดับเบิลยู ซี เอ็น นะคะ